สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นักสู้คนหลังเขาหนุ่มโรงงานนะครับ จะพามาตกปลาครับ นี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะครับ หนองกดครับ เนื้อที่น่าจะประมาณเยอะอยู่พอสมควรครับ นี่ครับ เยอะแล้ววันนี้ครับ มะขิด
มะขวิด
ขนมปัง
นมปัง
ลำเล็กน้อย
ลำ ปลาอะไรคะเอ้ยได้แล้วค่ะ
มากัน3 คนนะครับวันนี้ครับ ใช้เบ็ด ตาเดียวนะครับวันนี้
วัดดวงค่ะ
วัดดวงครับ
โอเคค่ะ ปั่นเยียแล้วก็หนุ่มโรงงานสีตีค่ะ
น้ำไม่
อันเอาไว้ในเด้อค่ะ โอ้ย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  โยน ปลาดำลงน้ำกัน เป็นตาได้ปลา หนุ่มโรงงานเล่นตลกค่ะเล่นตลกสู้เบิ้ง โอ้บันนี้ไปแล้วค่ะ สาวแม่บ้านไม่อยากลงน้ำนะคะอย่าเวียงมาไกลเลย ค่ะเตียนสุดท้ายแล้ว เบ็ดมือนี่เอามา มือนี่เอาเบ็ดมาหาคันนะคะนี่ค่ะเบ็ด
แปดเลยทั้งรถอีกเลย
นี่ค่ะเบ็ดเฮา หนุ่มโรงงานตีแล้วค่ะ กระถารุ่นมาเนี่ยค่ะ เอามาตกแม่น้ำ บ่แม่นแม่น้ำไหม เขาเอิ้นว่าอหย่างน้องกดบ่ดิ
เดิน เก็บน้ำธรรมชาติ
อ่างเก็บน้ำธรรมชาติค่ะ น้องกด แต่ฟังทางพุ่น ซีได้บ่ค่ะทางพุ่นนะคะ มีคนมาตกก่อนเฮาแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นผักเกษตรเด้อค่ะเกษตรน้ำ ค่ะ สาวแม่พันธุ์ก็อยากไปตกเลยเด้อค่ะ โอ้ ไม้ดีแดดบ่รู้ว่าบายบายมาสิโฮมบ่ค่ะ คุณเด้อค่ะหมอง
รอชมครับนะจะมีตัวไหมวันนี้ จะมีแต้มไหม
หนุ่มโรงงานน่ะโดนๆเดี๋ยวออกหมายค่ะ
นานๆจะได้ออกหมายทีนะครับ
เรียกไปแห้งเลย ล้มบ่เลย แล้วมันตอดอยืนมา
ลงไปแล้ว5 คันนะครับ นะ นี่เบ็ดยังเหลืออีกอยู่ ชุดหนึ่งนะครับ นี่มีอยู่4 คันยังไม่ได้เอาลง ครับ สามบ้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
เออเขาลืมบอกอีดี อีหมูมันไส้อันนี้ไหม มันหมูอ่ะ
เบ็ดอยู่ข้างล่างเราติดตามชมครับนะจะมีตัวไหมวันนี้ ครับแล้วนะครับหลังจากลงเบ็ดได้สักพักแล้วนะครับ ก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ นี่ครับบิว ส่วนสาวแม่บ้านก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั่งตกริวอยู่ครับ ไม้สวยครับวันนี้ไม้สวยมาก แต่ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ น้าๆหลายท่านก็อยู่ฝั่งนู้นอีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น มีอยู่2-3 เจ้า3กับผมเนี่ย เป็นไม้นะท่านหนึ่งที่แนะนำมา ว่ามีปลาตะเพียนปลากระมังปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแต้มสักแต้มเลยนะครับนะ ไม้สวยมากครับนะย้ำอีก น่าจะหลายไร่ครับ40-50 ไร่น่าจะได้ครับ เราชมกันครับนะวันนี้จะมีตัวไหม หนุ่มโรงงาน มาวันนี้ จะแห้ว หรือจะหมานครับวันนี้ เราชมกันครับ นี่ครับนะครับ ตามแม่บ้านได้แล้วครับอ๋อไม่ใช่ครับ พี่เมย์ครับพี่เมย์ได้แล้ว นะครับ โอเคครับ หลิวทำงานแล้วครับ ตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่ครับฝั่งนี้ โอ้โห เกิดจริงนั่นดิ รู้สึก อ๋อ เยี่ยม เดี๋ยว
พี่ต้องเอาไหม
รอชมครับนะฮะ รอบสอง ไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ หลิวครับพี่เมย์ครับ โอเคครับ สาวบ้านก็นั่งเฝ้าเบ็ด หน้าดินอยู่ครับ ลุ้นด้วยช่วยกันครับมานะครับ จะมีแต้มไหมครับหน้าดินวันนี้
ค่ะ หนุ่มโรงงานขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นไงคะ
ย้ายหมายครับย้ายหมาย
ซากได้ออกไม้ค่ะ <laughs> ก็ยังว่ากินให้อยู่ <laughs> ย้ายไม้ตัวค่ะ เฮ้ยจ๊ะ
พี่ว่ามันอีหยังเดี๋ยวบังดำปืนเต็มเสือพี่
อันมดเหรอ ไม้นี่บ่มานค่ะต่อไม้นาค่ะ เบิ่งว่า สิได้บ่ไม้นา เลยว่าไม้นาได้ว่าสั้นค่ะ รุ่นต่อไม้นากันเลยค่ะ หนุ่มโรงงานสู่บ่ค่ะ
สู้
สู้ๆว่าสั้นค่ะ <laughs> บ่ยอมแพ้ค่ะ ไปต่อกันไม้นาเลยค่ะ สายมันตึงแล้วมันก็หย่อนนะคะเดี่ยวกระดิ่งออก ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า
เพิ่งลงในคันที่3นะครับไม้ใหม่ ย้ายไม้
มีปลาตอดนะคะ <laughs> หรือเปล่า ใช่ไหม มันหย่อนแล้วมันก็ตึง หรือปลาเล็กค่ะ หรือน้ำไหล
ก่อน
ที่ไม่ดึงเลย
ขั้นแรกเนี่ย นี่อยู่มั้งเนี่ยขั้นแรกเนี่ย พิจารณาลอกก่อน
ผ่านไปข้างแต่
หมุนมาทางซ้าย หมุนไปสุด วัดเลย ก็ต้องเอาปล่อยเลย ที่เป็น มันจะอยู่แล้วล่ะกันเรื่องแห้งวัด อยู่ปะ
ไม่รู้อ่ะ หนักยุบ
มันขายคันนี่
เอาไปไว้เนี่ยเฮ้ยดีมันลอย
เล่นเล่น
สั่งเขาว่า
เอา หมานครับหมานครับหมานหมานหมาน
สั่งเขาว่า
นี่ครับสาวแม่บ้านจัดเองนะครับ
ปักนะคะปักหลัง
สังฆวาสครับสังฆวาส ง่ายไม้มาหมานเลยครับ
ปักหลัง
ลุงโรงงานได้ลงเบ็ดเบิดอยู่ยังขามือกับคันหนึ่งเนี่ยครับ
ปักหลังปักหลัง นี่
นี่ครับคันหนึ่ง คือว่าหมานอยู่ครับ ใส่ไงครับไงเติบครับ ไม่มานวัดเองนะครับ ถ้าลงเบ็ดเบิดอยู่ครับ โอเค
นี่ไม่ได้กินนะคะ
งาม
ไม่สิรอดบ่
เอาไปใส่กับพี่เมฆก็ได้ เอาไปใส่ถังขาว
ไม่หาเขาใส่น้ำไว้ได้ปะ
ต้องเปิดหน้าลอกแล้วท่านผู้ชม ไม่งั้นได้เล่นน้ำแน่น้ำลึกด้วยตรงนี้ ถือว่า มีตัวครับวันนี้ เราดูกันต่อครับนะ วันนี้ก็มีเรือลุงมา น่าจะปักเบ็ด ใหญ่นะครับ กำลังจะวิ่งผ่าน เบ็ดเราไป ตาทำอะไรนะตา ตาก็น่าจะปักเบ็ดหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เบ็ดเราก็นิ่งๆอยู่นะครับ ทั้ง5คัน ย้ายมาที่2แล้วก็เหมือนเดิมครับได้ตัวแรก ตั้งแต่ ลงเบ็ดที่แรกนะครับ ลงไปคันที่1คันที่2คันที่3คันที่4ลงไปคันที่5คามืออยู่ กินไปคันที่4สามีบ้านมาเอาขึ้นให้ ตามมาใส่อะไรครับ ใส่กุ้งอ๋อ ตามมาใส่กุ้งนะครับ กุ้งแม่น้ำ เดี๋ยวรอดู เรื่อยๆครับว่าจะมีตัวไหมครับ กลับบ้านแล้ว
หนุ่มโรงงานค่ะ
ไปยักได้2ตัวครับ2ไม้2ตัว ไม้หนึ่งไม่ได้ตัว
ทางกลับบ้านเขาเด้อค่ะ
ไม้หนึ่งได้ 2ตัว
งามบ่ค่ะ บู๊ยเขียวงามค่ะค่ะ เนาะ ได้ยินเสียงเขียดตะนาป่ะค่ะ
ห้องไหน
นั่นนะ เอฟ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  พระอาทิตย์สวยสวยอุยตาตาตา
งาม
เออ สวย
พลิกกล้องแล้วเอง
แดงกลมดีค่ะ ค่ะ กลับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe สาวแม่บ้านนำเด้อค่ะ ช่องนักสู้คนหลังเขาหนุ่มโรงงาน